กินดีๆ อร่อยไหม อร่อย ถ้าอร่อยอย่าทำตัวดื้อนะ ต้องทำตัวน่ารักนะครับ ถึงจะได้กินต่อนะ ถ้าตาตังดื้อนะแม่จะไม่ซื้อให้อีกต่อไปนะ เข้าใจไหม โอเคบอก เมื่อวานก็สอนไปแล้ว เวลาเลิกนะก็คือเลิกกลับบ้าน ไม่ใช่ว่าแวะไปเล่นนู่นเล่นนี่ เข้าใจไหมครับ เข้าใจบอก แวะไปนู่นไปนี่นะมันเสียเวลาพ่อกับแม่ เข้าใจไหม ไม่ต้อง
มีที่ อ๋อที่ไหนได้มันหลุมใหญ่ ถึงว่าทำไมมันตึ๊กตักตึก
หลบกระจกพ่อหน่อย มันใกล้ข้างหน้าไหมล่ะ
บ่
ถอยอีกหน่อยได้บ่
ตั้งไกล
ใช่เหรอ
เดี๋ยวดูก่อนวงนี้นะมันอยู่ไหนวง
เดี๋ยวก่อน ต้องแปรงฟันด้วยนะครับ เข้าใจไหม กินลูกอมต้องแปรงฟัน ต้องให้แม่แปรงนะครับ เจ้าของแปรงไม่สะอาดนะครับ โอเคไหม โอเค โอเค ทำยังไง โอเคก่อน โอเคก่อน จะไปไหน จะไปไหน ใส่เกิบ ใส่เกิบ ใส่เกิบก่อน ใส่เกิบยัง ฮะ อร่อยไหม พูดดีๆ แม่ไม่ได้ยิน เออ ไป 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 อะไร อะไรลูก
ไม่ได้ทำอะไรเลยมาขวาง
เออ เขาให้แม่เปิด มานั่งแล้ว
บอกเลยว่าให้ เขานั่ง
เออ